ลุงโนรา ปะการัง ปะการัง งามล้ำค่า
พร้อมยัง
ช่วยกันรักษา
พร้อมยัง
เอาเลย
ขณะนี้นะครับก็เที่ยงคืนนะครับเราอยู่ที่สถานีขั้นกระไดนะครับ
เจ้า โอภาคใต้บ้านเรานั้นแย่แล้ว
น่าจะจังหวัดประจวบนะครับ ก็ง่วงนอนมาก
ใต้ทะเลมาเลเซียไม่เห็นแนวทางละเบิดเป็นแถวปะการัง
บรรยากาศโอเคเย็นมากครับ ครับ พออย่างเนี้ย ยังไม่จบ
อันดามันหาดสวรรค์หรือมวยมอดมีรีสอร์ทโฮเทลเห็นตำตาเกาะภูเก็ตเปลี่ยนโฉมเป็นสินค้าทั้งลันตาพีพีนะพี่เอ๋ย เอาคอนโดมาให้ไม่เอาหรอกเอาฮอทดอกคืนไปเราไม่สนแกงไตปลาดีปรีของคนจนก็อยู่ทนมานานลูกหลานร้อย ร้องแงงลุงโนราก็อ้ออ้อดังสลับเสียงซอของความหมายธรรมชาติให้คนมามากมายธรรมชาติไกลตายลูกหลานโอ้ย ปะการัง ปะการัง งามล้ำค่า ช่วยกันรักษา ปากใต้แย่แล้ว
สวัสดีนะครับขณะนี้เวลา 8:45 น.นะครับเราได้มาถึงครึ่งทางที่สวนกันแล้วนะครับสำหรับทริปนี้ รถไฟไม่เลทนะครับรถไฟมาตรงเวลานะครับ ต่อไปเราจะไปขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับไปที่ท่ารถสองแถวบาร์ขับนะครับ พอเลย ยังไม่ออกแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเวลา 11:35 นนะครับ เราก็มาถึงอำเภอลำทับนะครับ จังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นบ้านของใหม่นะครับเพื่อนเราเดี๋ยวอีกสักครู่จะได้เจอเขา ตอนนี้เราอยู่ในสวนยางนะครับของบ้านใหม่ ซึ่งอยู่ที่อำเภอลำทับกระบี่ ใครที่อยากมาทริปหน้าต้องได้มานะครับ ยางนิดหนึ่งว่าน้ำยางเป็นยังไงของจริงแต่ต้นเราไม่เคยเห็นนะครับ
ยังไม่เคยเห็นตามมาเลยค่ะ
ใช่
บาย
ครับตอนนี้เราก็อยู่ตรงต้นยางแล้วนะครับ เชิญคุณใหม่อธิบายครับ
ค่ะอันนี้น้ำยางจะไหลลงมาอยู่ในจอกนะคะเขาเรียกว่าขี้ยาง แต่บางสวนก็จะเก็บเป็นน้ำแต่สำหรับสวนจะทำเป็น
ส่วนนี้
ตักใส่จอกไว้ แล้วก็ค่อยเก็บตอนหลัง
แล้ว
หลังจากนี้ไปไหนกันครับ
หลังจากนี้เราก็จะไป ขึ้นรถเมล์ไปอ่าง
ป้าย
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ไหนครับคุณใหม่
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่เขาขนาบน้ำนะคะ ที่ในเมืองกระบี่นะคะ เขาขนาบน้ำจะอยู่ด้านหลังนะคะอันนี้จะเป็นขึ้นชื่อของเมืองกระบี่
ต่อจากที่ของเราแล้วไปไหนต่อครับ
เราจะไป ไม่ใช่ค่ะ เราจะไปกัน
นี่วิดีโอเหรอ ขอทานอีกแล้ว YouTube นะ
นี่คือ โรสตอนตายไปแล้ว
<laughs>
โอ้โอปากใต้บ้านเรา โอ้โอปากใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเล กว้างไกลอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปากใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปากใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา
ที่มากัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่อ่าวพระนางนะครับจังหวัดกระบี่นะครับ
มายืนกันเลยสวัสดีค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเรา มาเที่ยวอ่าวพะนางกันของจังหวัดกระบี่นะคะ ค่ะ ด้านนู้นจะเป็นเกาะนะคะ
เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับกระบี่ซึ่งเรามาถึงแล้วเพราะเราได้เหยียบน้ำทะเลที่กระบี่แล้วนะครับอ่าวพระนาง อันดามันนะครับ จากที่บ้านเคยเป็นอ่าวปากลิงมากินปลากระพงอันดามันตัวละ450แพงมากพันเดียว
บ้านเรา โอ้ปากใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา ค่ำคืนนี้ ยินเสียงกลองโนรา เสียงนางลุงเรามา ข้าวว่าไม่พอจะกิน เรียนอย่างปาดตานทำงานอยู่เป็นอาจิน แต่ว่าไม่พอกินนี่สินอีลุงตุงนาง
ต้องพูดปะ น้องทำอะไรอยู่คะ เด็กว่ามึงมาถามกูทำไมวะ
เราต้องพูดภาษาใต้เปล่า
เราทำอะไรอยู่อ่ะ น้องเขาเขินน่ะ
น้องบอก น้องบอกพี่คนหรือปีคะ
ขาดคนจะคอยดูแล เมื่อใต้วันนี้ ยังมีแต่พ่อและแม่ กลับไปช่วยดูแล ปากใต้บ้านเรา
เอาใหม่ที่1 2 3
พร้อมแล้วไหม
1 2เร็วๆ3 2ไป
ไอ้โ
สามชาติกลับมารู้มันคนไทยสามชาติกว่าไกล ถ้าสามชาติถูกใจก็ตามสบายใครจะไ
ไม่มีใครเลยเร็ว
ไม่ต้องยังไม่ต้องกลัวไม่ต้องแพ้ใครจะ
1 2 3
ตามมาก็บอกว่ามีไทยก็ไทยก็ไทยไอไลค์บียู
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันไม่เข้าใจอ่ะ
ตากล้องมึงจะไปอยู่อะไรในนั้นออกมาดิ
โอ้ยโอ้ยเธอทำอย่างนี้ฉันทำยังไงอ่ะ
โหสวยมากครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ยโอ้ยจะเอาอย่างนี้เอายังไงอ่ะ
หาดทรายขาวมาก จับเยอะจับเยอะ
มันรู้ทันนะ
เจ็บมาเยอะ เดินมาเยอะเจ็บมาเยอะ
อ่ะ
เอาใหม่ ตั้งตัวทัน
เร็วๆ
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่สระมรกตจังหวัดกระบี่นะครับ
มัวไม่โกงซิ่ง tonight and
จะเดินเร็วทำไม
ซึ่ง เราต้องเดินกันประมาณ
ก็ไม่ต้องแคร์อะไร
800 เมตรซึ่งเกือบกิโลเลย
รำวงหรือรำซิ่งจาก
เชิญคุณใหม่ครับ
ค่ะเดี๋ยวต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ
ใจ
ว่าจะมีความสวยแค่ไหนนะคะ
เดี๋ยวผมไปเล่นน้ำให้นะ
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันเต้นยังไงอะ โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉันไม่เข้าใจอะ โอ้ยโอ้ยเธอทำอย่างนี้ฉันทำยังไงอะ